เอาละครับสวัสดีพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับ สดครับทางช่องนาวยี่สิบหกครับ กับศึกวันรำลึก สดุดีวีรชนชาวบ้านบางระจันนะครับ จากวัดโพเก้าต้นอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับวันนี้มีผมด้วยนะครับเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ก็รับหน้าที่บรรยายตรงนี้นะครับ แม่คู่แรกของการถ่ายทอดสดนี่น่าสนใจนะครับ นักมวยชาวไทยเจอกับชาวต่างฮะชาวต่างชาติครับ
วันนี้ประเดิมเกมการแข่งขันด้วยมวยคาดเชือกเลยนะครับถือว่าเป็นกำไรให้กับผู้ชมนะครับแฟนๆบัตรมวยที่ชมผ่านช่องนาวยี่สิบหกครับนักมวยไทยของเรานะครับในฝ่ายแดงเก้าเหรียญศักดิ์บางชลมพิกัดห้าสิบห้ากิโลกรัมครับปะทะกับพะจอแฮครับนักมวยจากประเทศพม่านะครับวันนี้ได้ชมกันเวทีมวยชั่วคราวนะครับที่วัดโพเก้าต้นจังหวัดสิงห์บุรีครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่แฟนหมัดมวยทั่วประเทศ สนใจใคร่ติดตามนะครับมาดูครับมวยไทยโบราณมวยคาดเชือกจริงๆแล้วเนี่ยทั้งไทยทั้งพม่าเองนะครับก็ ต่างที่จะบอกว่าตัวเองนะเป็นต้นตำรับของมวยคาดเชือกด้วย
ครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่หาไม่เจอว่าใครต้นตำรับกันแน่นะครับผมเออ
เราก็ว่าเราล่ะครับ ไปบ้านเขาเขาก็ว่าบ้านเขานะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับที่ทั้งนักชกไทยแล้วก็พม่านี่จะแพ้ไม่ได้
เออ ครับ อืมก็ต้องดูผลงานบนเวทีเลยครับโอ้หายใจไม่ทันพี่ป๋อง <laughs> วิ่งเข้ามาครับผม
ครับ
<laughs> เออ
ก็ต้องบอกว่าการจราจรนี่ติดขัดเพราะว่านอกจากสนามมวยแห่งนี้แล้วนะครับยังมีกิจกรรมอีกมากมายทีเดียวนะครับที่พี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็พี่น้องจากหลายๆจังหวัดได้มายันในถิ่นประวัติศาสตร์นี่คือตำนานนะครับตำนานที่เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวอำเภอค่ายบางระจันแล้วก็จังหวัดสิงห์บุรีด้วย
ครับ ก็วันนี้ได้ดูมวยกันครับเต็มอิ่มนะครับนี่เป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ ศึกวันรำลึกสดุดีวีรชนนะครับ อำเภอค่ายบางระจันเองไปถึงจังหวัดสิงห์บุรีเองก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การต่อสู้มากมายนะครับ อ่ะยกแรกครับมวยคาดเชือก กระพริบตาไม่ได้นะครับแม่ กำปั้นที่ว่ามีนวมหุ้มหนักแล้วครับอันนี้ไม่มีนะครับ
ยังไม่เคยชกกันมาก่อนครับมวยคู่นี้ ก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของทั้งคู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทั้งไทยและก็พม่านะครับ สร้างประวัติศาสตร์ไว้ที่นี่แหละครับ ให้ลูกหลานได้จดจำมาจนถึงปัจจุบันนะครับ วันนี้ครับมาในรูปแบบโอ้โห ก้านคอทีเดียวครับ
มาเปิด เอ อี ซี ครับตวัดก้านคอซะเลยครับนักชกจากพม่าอ้าวแข้งซ้ายคืนครับ
แต่ดูจากหน้าตาแล้วแยกไม่ออกนะคนไหนไทยคนไหนพม่านะครับ เอาเป็นว่าไทยนี่มุมแดงนะกันนะครับ
ครับ
น้ำเงินพม่า
ก็หน้าตาโซนเอเชียโซนอาเซียนเลยครับ บ้านใกล้เคียงครับเอาแข้งซ้ายจับได้จังหวะนี้
ขวางอยู่ครับ ขวางเสียบซ้ายครับ ฟันศอกซ้าย นี่แหละครับของฝากจากสิงห์บุรี เราได้ช่วงลอยกว่านิดเดียวนะครับไม่มากมายนักแต่ว่าเขาได้อย่างหนาครับ
เก้าเหรียญนี่จากนครสวรรค์นะครับก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสิงห์บุรีเลยครับ
ครับถ้าเกิดสิบสามเหรียญนี่กรุงเทพปริมณฑลเพียบเลยทีเดียวนะครับเก้าเหรียญอยู่บนเวที
ครับ พี่ป๋องไปบ่อยครับ ครับผม <laughs> อ่ะ
โอ้ย ฟันศอกซ้ายครับทิ้งไปทั้งไหล่แล้วครับแข้งซ้ายขึ้นก้านคออีกทีหนึ่ง
โอ้โหจังหวะทิ้งทั้งไหลนี่ไม่โดนแต่หวาดเสียวเหลือเกินนะครับพระเจ้าหายโอ้โห
เอา
ก้นเตี้ยเลยครับพี่ป๋อง
โอ้คาราวะฮ่องเต้เลยครับ
โอ้โห
โอ้ยังยังยังขายังสั่นอยู่ครับพลาดไปเจอศอกครับ
โจอีบอยมาเองเลยครับสารวันเตี้ยลงครับโดนเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
อืมกำปั้นซ้ายกำปั้นขวาครับ โอ้อาแล้วครับของเราเริ่มฟื้นแล้วเอ้าพี่น้องครับ จะไม่ส่งเสียงเชียร์กันได้ยังไงครับแบบนี้เอาฟันศอกซ้ายตอนนี้ของเราเป็นพ่อบุญรับอยู่นะครับ แทงซ้ายลักคาไว้ครับเอ้าหุยฟันศอกซ้ายครับกำปั้นซ้ายคืน
เออที่เองข้าไม่ว่านะที่ข้าเองอย่าโวยนะอ้าวฟื้นแล้วนะครับหมัดซ้าย เดินเข้ามาเก้าเหรียญแทงขวา ไปจอแฮอุ้ยซ้ายโต้ด้วยซ้ายอ้าวเสียหลักนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ยังไม่แน่ใจว่าแกฟื้นหรือยังนะครับทางด้านของเก้าเหรียญครับ
ดูจากแววตาน่าจะฟื้นแล้วนะเอา อย่างจดจดจ้องจ้องครับ
อ่า อย่าขิวหลิวตาให้กระแทกหมัดขวาครับ แล้วขวางแทงขวาครับ เขาตั้งแขนดีครับแทงเข่าซ้ายแข้งซ้าย แล้วกดคอลงมาเสียบไม่เสียบเสียบไม่เสียบเอ้าแม่แทงขวาโอ้โห เต็มกลางหลังเลยครับป๊าบเข้าให้
เอาตั้งลำกันใหม่ครับเมื่อกี้มีเซเล็กน้อยอ่ะ หมดยกที่หนึ่งครับ
พักก่อนนะครับเดี๋ยวมาครับ
รถกระบะต้องเกาะ แกร่ง แรง ลุย ต้องเชฟโรเลตโคโลราโดรับส่วนลดสูงสุด สองหมื่น บาท และลดเพิ่มอีกสูงสุด ห้าหมื่น บาท เมื่อเปลี่ยนรถเก่าเป็นเชฟโรเลตถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้
ทำงานเยอะขนาดเนี้ย พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ปวดท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กลิ่นหอมเย็นมีติดบ้านไว้ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการออกไปเห็นโลกจริงๆ ด้วยเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสอง ลิตร แรงจริง พร้อมผ่านทุกอุปสรรคกับ โฟร์ Wheel Drive ใหม่ Tata Xenon หนึ่งห้าศูนย์ เอ็น เอ็กซ์ Pro โฟร์ Wheel Drive
กลับมาติดตามครับศึกวันรำลึกสดุดีวีรชนชาวบ้านบางระจันนะครับ โอ้โหนี่แหละครับของเราหลุดครับเจอศอกซ้ายครับมาถึงกับก้นเตี้ยทีเดียวครับ
เป็นช็อตเด็ดยกที่ผ่านมาเลยนะครับจังหวะนั้นที่สับศอกเข้าไปครับ
เกือบพลาดท่าครับทางด้านของเก้าเหรียญครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดครับบริษัทไทยประกันชีวิต ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าแอนตาซินไดเฟลินทาบรรจงบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อทาทามอเตอร์ดีไซน์เพื่อชีวิตจริงแก้ไอน้ำดำ แอล พี ตราเสือดาว สาม เค Active Hybrid Battery แบตติดรถที่ทำให้ชีวิตไม่ขัดยาธาตุน้ำขาวไทยนครปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิเส้นได้ตัวกลมเม็ดเขียวครั้งเดียวเบนด้าห้าร้อยครับ
มาที่ภาพบรรยากาศนะครับวันนี้โอ้โหแฟนหมัดมวยครับทั้งที่สิงห์บุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเลยครับ มาติดตามอยู่ที่นี่ครับ
โอ้โหรถติดไปยันนู่นเลยนะครับถนนสายเอเชียทีเดียวครับ
คนมาดูมวยใช่ไหม
เปล่าครับวิ่งไปผ่านแม่นครสวรรค์ครับ
ครับ
โอ้นี่ก็ตรึมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่รถติดต่อออกจากบริเวณนี้นี่นี่คุณเตลำไทรนะครับแล้วก็ท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันม่วงครับ
ครับ
รวมไปถึงท่านประธานนี้นะครับ ทางด้านของคุณอภิชีพ ตันประดับสิงห์ประธานสโมสรฟุตบอลสิงห์บุรีบางระจันนี่ทำให้คนสิงห์บุรีนี่ภาคภูมิใจนะครับกับสโมสรฟุตบอลนะครับได้เชียร์กันทั้งจังหวัดและวันนี้ครับเสิร์ฟความมันด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ
อ่ะยกที่สองครับ เข้าสดเลยครับมุมแดงเก้าเหรียญมุมน้ำเงินนี่พะจอแฮจากพม่าครับ
ระวังนะครับเก้าเหรียญครับ
แม่โดนศอกเมื่อสักครู่นี่เหลือสามเหรียญเลยครับ อ่ะยกที่สองครับว่ากันต่อเสียบเข่าขวาครับเก้าเหรียญ
แข้งซ้ายครับสาดอาวุธยาวเจอแข้งซ้ายของเขา โอ้ขึ้นก้านคอครับแม่ร้ายกาจจริงๆเอ้าชักโมโหแล้วครับเก้าเหรียญครับฟันศอกขวาไม่โดน <laughs> นี่ขนาดแกหัวหลุดออกนอกเชือกก็ยังถีบได้
อ่ะครับ
คือพม่านะครับคุณเอกแล้วก็คุณผู้ชมทั่วประเทศครับเขามีการแข่งขันมวยไทยคาดเชือกอ่าขออภัยครับมวยคาดเชือกเนี่ย
ครับ อ่า
อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ประหนึ่งว่าเหมือนที่เมืองไทยนี่ก็มีมวยใส่นวมปกตินี่ชกกันตามปกตินะครับ
อ่า ราชดำเนินลุมพินีของเขาก็คือมีจะมวยมือคาดเชือกต่อย
ถูกต้องครับ
ครับ ในเมืองไทยครับในเมืองไทยก็มีเพชรจอแฮศิษย์สารจีนะครับตอนนี้โอ้โหไปต่อยชิงแชมป์โลกแล้วครับอ้าวหมัดซ้ายครับ
เอาละครับ
พะจอแฮเดี๋ยวดูครับรายนี้ดีไม่ดีครับ
แข้งซ้าย
แข้งซ้าย
พะจอแฮโอ้โหสวยด้วยครับฟันศอกซ้าย ตีโอ้แต่ว่าเขาเสียบซ้ายมาก่อน โอ้ร้ายกาจมากนะครับ ความหนักของอาวุธความเร็วถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับพะจอแฮ
ดูแข้งซ้ายจังหวะสับศอกของเก้าเหรียญครับโอ้ยแข้งซ้ายครับแม่เตะดังดีเหลือเกิน
และพรุ่งนี้นี่ก็ยังติดตามคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ได้ตามปกตินะครับหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีครับ วันนี้ดูในเรื่องของศึกวันรำลึกสดุดีวีรชนชาวบ้านบางระจันกัน แข้งซ้ายครับ แม่เดิน อัดด้วยแข้งซ้ายเจอแข้งซ้ายโต้ครับเก้าเหรียญตีเข่าซ้ายนี่ครับตั้งแขนไว้ดีๆอย่างนี้นี่โอกาสเขาจะฟันศอกไม่ได้ครับ ถ้าเกิดหลุดหลวมเมื่อไหร่มีโอกาสเจอศอกซ้ายเมื่อนั้น
แม่จังหวะประกบวงในที่เห็นชัดนะครับว่าของเรานี่ลอยกว่าครับ เอาเดี๋ยวดูครับอาศัยรูปร่างเป็นประโยชน์ว่าอุ้ยสวะสะบัดศอกครับอ้าวแล้วก็โดนหักทิ้งลงไปครับ
โอ้ไม่ธรรมดาครับพะจอแฮ เดินเข้าหาครับกำปั้นซ้ายครับ ถ้าใส่นวมนี่ก็ว่าว่าหวาดเสียวแล้วนะครับกำปั้นนี่โอ้โหนี่มาคาดเชือกอีก กำลังใจแหละครับกำลังใจนะสำคัญ ถิ่นวีรชนชาวบ้านระจันครับเก้าเหรียญก็ต้องไว้ลายแหละครับวันนี้ หมดยกสองครับพักกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
คุณรู้ไหม มีคนไทยป่วยเป็นมะเร็งสองแสนกว่าคน เบาหวานสามล้านห้าแสนคน โรคหัวใจขาดเลือดอีกสองแสนเจ็ดหมื่นคน แม้แต่ผม ก็เป็นโรคหัวใจ โชคดีที่ทำประกันไว้ก่อนเป็น
ไทยประกันชีวิตประกันสุขภาพโก นอนโรงพยาบาลทั้งป่วยและอุบัติเหตุเหมาจ่ายค่ารักษาได้เป็นล้านเบี้ยเริ่มต้นแค่ปีละหมื่นนิดๆสนใจติดต่อตัวแทนหรือโทร หนึ่งหนึ่งสองสี่ ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
ไม่ว่าเวลาไหนสะดวกอร่อยได้ทุกที่ คุณจะทำอะไรจะไที่ไหน อร่อยทุกที่ทุกเวลา
Euro. หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อ เอ็นกล้ามเนื้อ ทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง ไดฟิลีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อ ไดฟิลีน ตัวยาไดโคลฟีแนคอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาติดตามกันต่อนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ จากที่ สนามมวยชั่วคราววัดโพเก้าต้นตำบลบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับขอบพระคุณครับบริษัทอภิชีพกรุ๊ปจำกัดธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทั่วประเทศครับบริหารงานโดยจ่าสิบเอกอภิชีพ ตันประดับสิงห์สโมสรฟุตบอลสิงห์บุรีบางระจัน เอฟ ซี ครับบริหารงานโดยจ่าสิบเอกอภิชีพ ตันประดับสิงห์นายนฤพลตันประดับสิงห์สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีเขตอำเภอค่ายบางระจันผู้จัดการสโมสรโรงเรียนมวยไทยสิงห์บุรีรับสอนมวยไทยอยู่หลังศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีครับบริหารงานโดยเต ลำไทรครับร้านสิงห์การเกษตรจำหน่ายปุ๋ยอุปกรณ์การเกษตรบริหารงานโดยคุณมิดา ติกะโลวิชัยครับ
อ่ะยกที่สามครับยกสุดท้ายของมวยคาดเชือกคู่แรกของการถ่ายทอดสดแล้วครับโอ้โหพาจอแหกแข้งซ้ายครับเอาโต้ด้วยซ้ายคืนมา แหมมีสลับขาครับไม่ธรรมดาแล้วครับรายนี้ครับ นักชกจากพม่าโดนแข้งซ้ายหมัดขวาอ้าวโดนเข้าไปนี่แม่ถึงกับจับคิ้วเลยนะครับ มีอะไรไหลออกมาหรือเปล่าครับแดงๆมีขยิบตาแข้งซ้ายเสียบเข่าซ้ายคืนครับ อ้าวจังหวะโอ้โหโดนเข้าไปนี่มีเซเหมือนกันนะครับ แม่พาจอแฮโดนสอกเข้าไปถึงกับหยิบตาเลยครับ มีพังงะเหมือนกันครับจังหวะครู่นี้เอาหมัดขวาหลุดแอ้ ล้มตัวหลบไว้ทันเลยครับเก้าเหรียญ
แข้งซ้ายครับพะจอแฮกำปั้นซ้ายหมัดซ้ายครับ กระแทกหมัดขวาครับเก้าเหรียญ แข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายครับพะจอแฮครับโอ้โหนี่ร้ายกาจจริงๆครับ
ไม่ธรรมดารายนี้โอ้โหโดนหมัดเข้าไปครับเต็มเต็มใบหน้าครับเสียบเข่าซ้าย อ่าระวังล่วงครับ
เอาละครับลุยหนักแล้วนะครับทางด้านของเก้าเหรียญครับ ยกแรกนี่ไปพลาดก่อนครับ ยกที่สามมาทำได้ดีขึ้น
แม่พยายามเปิดบุกเปิดเกมบุกหนักจริงๆนะครับแต่ว่าเพชรจอแฮเองก็ไม่ตกใจครับ อ้าวซ้ายลำตัวเพชรจอแฮเดินหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาครับ ขวางไว้ก่อนครับเก้าเหรียญอ้าวโดนซ้ายลำตัว หมัดซ้ายหมัดขวาครับอุ้ยแม่รมรันพันตูน่าดูเลยครับพี่ป๋อง
ครับ กรรมการแยกออกมาครับ โอ้นี่แตกแล้วนะครับ จมูกแตกครับคุณผู้ชมครับ หมดยกที่สามนะครับยกสุดท้ายครับของมวยไทยคาดเชือกครับ ระหว่างเก้าเหรียญ และก็พะจอแฮ นักชกจากพม่า กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วครับ แม่เสมอกันนะครับนี่คือตามกฎตามกติกาของ มวยคาดเชือกเลยนะถ้าเกิดชกกันครบยกนี่จะเสมอกันครับ เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ